ตึกสาธรยูนีคปิดการขายแล้ว คนไทยเป็นเจ้าของมูลค่า สี่พัน ล้านบาท หลังจากเป็นอาคารร้างที่มีชื่อเสียงมากว่า ยี่สิบ ปี สาทรยูนีคหรือตึกผีสาทรได้ถูกขายแล้วในราคา สี่พัน ล้านบาท โดยเป็นคนไทยที่เข้าซื้อซึ่งนายหน้าเผยว่าหากเปิดตัวอย่างเป็นทางการทุกคนต้องรู้จักแน่นอน ก่อนหน้านี้ตึกสาทรยูนีคซึ่งเป็นอาคารสูง สี่สิบเก้า ชั้นบนที่ดิน สามจุดหนึ่งเก้า ไร่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาถูกประกาศขายผ่านโพสต์บน เฟซบุ๊ก โดยนายหน้ารายหนึ่งซึ่งระบุว่าอาคารถูกออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหวและมีศักยภาพเป็นคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองพร้อมโลเคชั่นใกล้ บี ที เอส สะพานตากสินห้างสรรพสินค้าและโรงแรมชั้นนำภายหลังจากโพสต์ประกาศขายเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยมีการแชร์และแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางหลายคนตื่นเต้นที่เห็นมูลค่าการขายและคาดหวังว่าจะได้เห็นโครงการถูกพัฒนาและใช้งานจริงในอนาคต อย่างไรก็ตามล่าสุดเพจที่โพสต์ประกาศขายดังกล่าวได้ถูกลบไปซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเป็นเพียงกระแสปั่นข่าวอย่างไรก็ตามข่าวนี้ยังคงเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์และวงการอสังหาริมทรัพย์อย่างกว้างขวาง